ค่ะตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ในค่ำคืนนี้ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนพิทยพัฒน์ศึกษา ในปีนี้ขอนำเสนอละครเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินเรื่องราวของตัวละคร ให้ทุกท่านได้รับชม หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงละคร ชื่อชุดการแสดงของขวัญจากดินได้ณบัดนี้ค่ะ
ครอบครัวของซอฟฟา มีสมาชิกในครอบครัวสี่คน นั่นคือพ่อ แม่ ลูกสาว และลูกชาย แต่เดิมครอบครัวของซอฟฟาอาศัยอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย แต่ปัจจุบันนี้ครอบครัวของซอฟฟาย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเจริญและทันสมัย ซอฟฟาผู้เป็นคุณพ่อทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีเงินเดือนสูง ส่วนคุณแม่เป็นแม่บ้านดูแลลูกๆและครอบครัว ครอบครัวที่แสนอบอุ่นนี้มีลูกสาวและลูกชายที่น่ารักทั้งสองคน และทั้งสองคนนั้นเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
คุณพ่อครับ วันหยุดนี้พวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีครับ
หนูอยากไปเที่ยวทะเลค่ะ หนูอยากไปกินอาหารทะเล สดๆ อร่อยๆ ค่ะ
ได้สิลูก พ่อพาไปได้ทั้งนั้นแหละ พ่อมีเงินเดือนเยอะแยะ ลูกอยากได้อะไร อยากไปไหน บอกพ่อได้เลย
แม่จะเอฟชุดสวยๆหล่อๆไว้ให้ลูกๆทั้งสองคนใส่ไปเที่ยววันหยุดนี้นะคะ
ครอบครัวของซอฟฟาใช้ชีวิตในเมืองหลวงอย่างสุขสบาย และไม่เคยคิดวางแผนการใช้เงินและเก็บออมเงินไว้เลย เช้าวันต่อมา
แม่ครับ ผมจะไปโรงเรียนแล้ว วันนี้ขอเงินค่าขนมเพิ่มด้วยนะครับ
หนูก็ขอเพิ่มด้วยเหมือนกันค่ะ วันนี้หนูจะไปซื้อขนมแจกเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ
ได้สิจ๊ะ วันนี้แม่ให้คนละหนึ่งร้อยบาทนะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณครับ
ที่บริษัทของพ่อ วันนี้มีประชุมสำคัญ ที่ประธานบริษัทเชิญพนักงานระดับหัวหน้าเข้าประชุม
วันนี้ที่ผมเรียกทุกท่านมาประชุมด่วนก็เพราะว่าผมจะประกาศให้ทุกท่านทราบว่าบริษัทของเราเจอภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีทำให้ขาดทุนมาก ผมจึงจำเป็นที่จะต้องปลดพนักงานที่เงินเดือนสูงๆออก เพื่อลดต้นทุนและผมจะมีการชดเชยให้ตามกฎหมายต่อไปปิดการประชุมครับ
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี ผมมีภาระมากมายที่ต้องรับผิดชอบ
นั่นน่ะสิครับ ผมก็นึกไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงกันดี หรือว่าผมจะไปทำไร่ ทำนา หรือทำสวนดี ผมต้องลองไปศึกษาเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วแหละ
ส่วนผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะทำยังไงต่อไปดี ขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองทุกคนนะครับ โชคดีนะ ไว้เราติดต่อหากันบ้างนะครับ
โชคดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่
ที่ห้องนั่งเล่น แม่ดูมือถือเพื่อดูรายการต่างๆที่น่าสนใจ แม่นั่งดูรายการแปรรูปอาหารต่างๆ เพราะเป็นรายการที่ดีและมีประโยชน์
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับรายการสูตรลับอาหารแปรรูป วันนี้ผมมีนานาสาระน่ารู้เกี่ยวกับอาหารแปรรูปมานำเสนอครับ อาหารแปรรูปเป็นกระบวนการที่ทำให้อาหารสดกลายเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร โดยผ่านกรรมวิธีต่างๆ ได้แก่การล้าง การตัดแต่ง การฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ การแช่เยือกแข็ง การหมัก การบรรจุ และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังรวมถึงการเติมวัตถุเจือปนอาหาร เพื่อยืดอายุการเก็บ การเติมวิตามิน และเกลือแร่ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ การแปรรูปอาหารมีหลายแบบ มีตั้งแต่แบบดั้งเดิม เช่น การใช้ความร้อน การหมัก การดอง การรมควัน การทำให้แห้ง การบ่ม ไปจนถึงการแปรรูปที่ทันสมัย อาศัยความรู้ทั้งทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เช่น การบรรจุกระป๋อง การพาสเจอร์ไรซ์ การแช่เยือกแข็ง การใช้ความร้อนสูง การใช้ความดันสูง หรือการบรรจุภายใต้ ภาวะบรรยากาศที่เหมาะสม วันนี้หมดเวลาของรายการสูตรลับอาหารแปรรูปแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
รายการนี้ดีจริงๆเลย เผื่อวันหนึ่งจะได้นำความรู้ไปแปรรูปอาหารบ้าง
สักพักใหญ่พ่อก็กลับมาถึงบ้าน พร้อมกับข่าวที่ประชุมมาในวันนี้
วันนี้บริษัทของบังมีประชุมด่วน ท่านประธานบริษัทประกาศปลดพนักงาน และบังก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ถูกปลดด้วย
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์บัง แล้วเราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ ไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆมากมาย ลูกๆของเราอีกล่ะ เงินเก็บของเราก็ไม่มีเลย
บังตัดสินใจแล้วแหละ ครอบครัวของเราจะย้ายกลับไปตั้งหลักกันใหม่ที่บ้านเกิดของเรา ไปอยู่กับป๊าที่จังหวัดนราธิวาสกัน
โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปียังไหลหลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตาลทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกิน นี่สินนี่รุงตุงงัง พอหนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ครอบครัวของซอฟฟาได้เดินทางมาถึงจังหวัดนราธิวาส เห็นป๊ากำลังยืนดูรอบๆบริเวณบ้านอยู่
อัสสลามุอะลัยกุมครับป๊า
วะอะลัยกุมุสสลาม ลูกๆหลานๆเดินทางกันมาเหนื่อยไหมล่ะ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณปู่
มามาดูต้นทุเรียนของปู่สิ กำลังออกลูกดกเลย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
บ้านคุณปู่บริเวณกว้างมากๆเลยค่ะ
อยากเห็นรอบๆบ้านปู่ไหมล่ะ มามาปู่จะพาไปเดินเที่ยวรอบบ้าน ว่าปู่ทำอะไรไว้บ้าง นี่นี่มีสระน้ำด้วยนะ
โอ้โห สระน้ำของคุณปู่ใหญ่จังเลย คุณปู่คะ ที่ของคุณปู่ก็กว้างนะคะ ทำไมไม่สร้างบ้านหลังใหญ่ๆล่ะคะ เนี่ยสวนกับสระน้ำบ้านของคุณปู่ใหญ่กว่าบ้านอีกค่ะ
ก็ปู่ทำตามหลักเลขชุดมหัศจรรย์นะสิ ก็เพื่อให้ชาวนารู้จักจัดสรรพื้นที่ และแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่างปู่ก็จะแบ่งพื้นที่ทั้งหมดเป็นสี่ส่วน ทำสระน้ำไว้เก็บน้ำฝนสามสิบ ทำนาไว้ปลูกข้าวสามสิบ ทำสวนผสมไว้ปลูกผักผลไม้อีกสามสิบ ปู่ก็ปลูกทุเรียน ลองกอง และผักสวนครัว ที่เหลืออีกสิบก็เอาไว้ปลูกบ้านไง นอกจากนี้แล้วปู่ยังเลี้ยงไก่เอาไว้กินไข่ได้อีกด้วยนะ มามาดูไก่ของปู่กันเด็กๆ มันน่ารักนะ
คุณปู่เก่งจังเลยครับ
ปู่ไม่ได้เก่งหรอกหลาน ปู่ก็แค่ทำตามคำสอนก็เท่านั้นเอง
ลุงกำนันกำลังเดินทางมากับหลานชาย
อัสสลามุอะลัยกุม ทำอะไรกันอยู่ล่ะ วันนี้คนเต็มบ้านปู่นาวีเลยนะ
วะอะลัยกุมุสสลาม ลูกๆหลานๆมาน่ะ จะมาอยู่ที่บ้านเรานี่
ดีดีมาอยู่ที่บ้านเรานี่ คนจะได้เยอะๆ
ดีเลยครับ ผมจะได้มีเพื่อนเล่นเพิ่มขึ้น
แหม เอ็งก็จะเล่นอย่างเดียวเลยนะ แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่ล่ะ
ก็กำลังพูดถึงเลขชุดมหัศจรรย์นะสิ ไหนกำนันอธิบายให้เด็กๆเขาฟังกันหน่อยสิว่าเป็นยังไง
คำสอนนี้เรียกว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ท่านเคยให้แนวคิดนี้ไว้กับคนไทย เป็นกรอบแนวคิดซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น จนเกิดความยั่งยืน ส่วนคำว่าพอเพียง คือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญสามประการ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีอย่างไงล่ะ
ที่โรงเรียนผมก็สอนเหมือนกันครับ คุณครูบอกว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทยมาตลอดนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วครับ แล้วแนวคิดนี้ก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน
เก่งมากๆหลานชาย
ถ้าเธอว่างๆ เธอก็ลองนำผักผลไม้พวกนี้ไปแปรรูปขายที่ตลาดดูสิ
แม่จะนำความรู้ในเรื่องของการแปรรูปอาหารมาแปรรูปผักผลไม้ เพื่อต่อยอดนำไปขาย และรู้จักใช้จ่ายให้พอดีพอเพียงมากขึ้นจ้ะ
ผมจะช่วยด้วยครับ
หนูจะช่วยด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่ ละครที่จบลงไปแล้วนั้น เป็นการแสดงเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบแนวคิดให้คนไทยได้สามารถพึ่งพาตัวเอง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนไทยทั้งประเทศมาตลอด สี่สิบ ปี จนถึงปัจจุบัน
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ชูเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำประเทือง เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ่ะเด็กๆนั่งลงก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ ที่จะได้ขึ้นแสดงบนเวทีงานมัสยิดนะคะ ท่านผู้มีเกียรตินะคะ อย่าเพิ่งกลับไปนะคะ เรายังมีการแสดงอีกหนึ่งชุดด้วยกันนะคะสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ และหลังจากโรงเรียนพิยพัฒน์แล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมของเยาวชนอีกนะคะ